น้ำมันทอดอาหาร เรามาดูกันครับว่าน้ำมัน 7 ชนิดเนี่ยชนิดไหนน่าจะนำไปทอดอาหารมากที่สุดครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Dr. Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันทอดอาหารครับ เรามาดูกันครับว่าน้ำมัน 7 ชนิดที่ผมจะมาพูดวันนี้เนี่ยชนิดไหนน่าจะนำไปทอดอาหารมากที่สุดครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับสรุปน้ำมัน 7 ชนิดนะครับที่เรานำมาใช้นำมาทอดกันเนี่ยตัวไหนเนี่ยเหมาะสำหรับการทอดโดยใช้ไฟแรงมากที่สุดนะครับอันดับแรกครับน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นน้ำมันที่เราดีมันดีอะนะครับซึ่งผมแนะนำให้ใช้น้ำมันมะกอกแบบ extra virgin น้ำมันมะกอกตัวนี้เนี่ยครับสามารถใช้ผัดได้ดีใช้ทำสลัดได้ดีใช้ทอดไฟกลางถึงแรงได้โอเคแต่ถ้าทอดแบบร้อนมากๆทอด15นาทีครึ่งชั่วโมงผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าจุดเกิดควันเขาต่ำประมาณ180องศาเซลเซียสซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่มันร้อนมากกว่านี้โอกาสที่จะเกิดสารก่อมะเร็งมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ประโยชน์ของน้ำมันมะกอกมันลดลงครับ ต่อมาครับน้ำมันตัวที่2ครับน้ำมันรำข้าวแหมตัวนี้นี่ผมชอบเลยครับพระเอกเลยน้ำมันรำข้าวเนี่ย คือเป็นน้ำมันที่สุขภาพดีเลยนะครับไขมันไม่อิ่มตัวสูงมากแล้วก็ไขมันอิ่มตัวต่ำมากนะครับ และ จุดเกิดควันสูงประมาณ230องศาเพราะฉะนั้นน้ำมันรำข้าวสามารถนำมาทอดกรอบได้เป็นอย่างดีแถมยังเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์สามารถลดคอเลสเตอรอลโดยรวมลดไขมันนิสัยไม่ดี LDL และเพิ่มไขมันดี HDL ได้เป็นอย่างดีสำหรับพระเอกผมขอแนะนำน้ำมันรำข้าวครับ ต่อมาครับ น้ำมันอันต่อมาคือน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลืองนี่ก็ต้องบอกว่า มีคนบ่นว่ามันไม่ค่อยดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นครับสามารถที่จะนำมาทอดได้ดีพอสมควรเลยครับแล้วก็ไขมันไม่อิ่มตัวสูงมากด้วย เพียงแต่ว่ามันเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะครับซึ่งพวกนี้ทนร้อนนานๆมากไม่ได้ผมแนะนำให้ใช้น้ำมันถั่วเหลืองในการทำสลัดแล้วก็ผัดนะครับส่วนการทอดนานๆไม่แนะนำครับ ต่อมาครับน้ำมันชนิดที่4น้ำมันคาโนล่าครับน้ำมันคาโนล่าเนี่ยตัวนี้ครับมีไขมันไม่อิ่มตัวสูงนะครับมีประโยชน์เลยทีเดียวนะครับมีไขมันอิ่มตัวต่ำมากแทบจะต่ำที่สุดต่ำกว่าน้ำมันมะกอกเพียงแต่ว่ากระบวนการผลิตของมันเนี่ยนะครับจะค่อนข้างเขาเรียกว่าทำให้กลิ่นหืนมันหายไปนะครับ แล้วก็การผลิตของมันเนี่ยมีขั้นตอนมากมักจะทำให้เกิดไขมันทรานส์เพิ่มขึ้นซึ่งไขมันทรานส์เนี่ยจะทำให้เราเขาเรียกว่าหัวใจ ขาดเลือดได้หรือว่าเป็นโรคหัวใจได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับน้ำมันคาโนล่าเนี่ย ทานได้ไหมทานได้เอาไปทอดได้ไหมทอดได้แต่ถ้าบอกว่าเป็นน้ำมันสุขภาพโดยส่วนตัวผมว่ามันยังไม่สุขภาพเท่าไหร่ถ้าอยากสุขภาพเลือกตัวอื่นดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดอยาก ชอบใช้อยากทอดชอบกลิ่นของมันก็เลือกได้ไม่ผิดอะไรครับต่อมาครับน้ำมันตัวที่5ครับน้ำมันปาล์มครับน้ำมันปาล์มเนี่ยมักจะอยู่ในไอศกรีมช็อกโกแลตครีมเทียมนมข้นหวานนะครับพวกนี้ หาซื้อง่ายราคาถูกน้ำมันปาล์มเนี่ยมีไขมันอิ่มตัวสูงมากๆแปลว่าไม่ค่อยดีต่อสุขภาพแต่ถ้าเมื่อไหร่เอาน้ำมันปาล์มมาทอดอร่อยนะครับกรอบอร่อยอะไรไขมันอิ่มตัวสูงทอดกรอบอร่อยเจอความร้อนนานๆเยี่ยมแต่ ไม่ดีต่อสุขภาพถ้าท่านอยากรักษาสุขภาพลดความอร่อยลงนิดนึงไปเลือกน้ำมันสุขภาพจะดีกว่านะครับต่อมาครับน้ำมันชนิดที่6น้ำมันมะพร้าวนะครับโอ้โหอันนี้พูดยากจริงๆมีทั้งคนบอกว่าดีมากแล้วก็มีทั้งคนบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ดีเพราะว่าโดยตัวของมันแล้วไขมันอิ่มตัวสูงมากๆเมื่อไขมันอิ่มตัวสูงมากๆไขมันโดยรวมเวลาเราทานขึ้นไปจะพุ่งสูงมากแต่มันก็มีวิจัยออกมาแย้งครับบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจริงๆลดไขมันโดยรวมซึ่ง มันค่อนข้างขัดแย้งกันครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยสามารถทอดกรอบได้อร่อยมากนะครับแต่ถ้าถามบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเอาไปทอดกรอบแล้วจะดีต่อสุขภาพมากแค่ไหนผมว่าถ้าเราเลือกสุขภาพอยากให้เลือกน้ำมันตัวอื่นมากกว่าครับแต่ถ้าเลือกทอดกรอบอร่อยและชอบกลิ่นของน้ำมันมะพร้าวก็สามารถเลือกได้ครับแต่อย่ากินมากจนเกินไปครับต่อมาครับน้ำมันตัวสุดท้ายนะครับน้ำมันหมูนั่นเองครับน้ำมันหมูเนี่ยเหมาะกับการทอดกรอบมากกรอบอร่อยทุกอย่างดีเลิศนะครับเพียงแต่ว่าไขมันอิ่มตัวสูงมากไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นท่านไหนอยากทานอยากทอดให้อร่อยใช้น้ำมันหมูได้แต่ อย่าทานมากจนเกินไปครับนี่ก็คือน้ำมัน7ชนิดครับท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะนำตัวไหนไปใช้ทอดไปใช้ปรุงอะไรในชีวิตประจำวัน ผมขอแถมอันสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือน้ำมันดอกทานตะวันครับมีคนชอบถามว่าน้ำมันรำข้าวกับน้ำมันดอกทานตะวันใช้อะไรดีในการทอดถ้าทอดผมแนะนำน้ำมันรำข้าวถ้าผัดนะครับน้ำมันดอกทานตะวันโอเคเพราะน้ำมันดอกทานตะวันเนี่ย จุดเกิดควันเขาต่ำกว่านะครับทอดนานๆไม่เหมาะนะครับแต่น้ำมันรำข้าวทอดนานๆเหมาะเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งของผมน้ำมันรำข้าวครับสำหรับทุกๆท่านครับอย่าลืมครับการทานอาหารให้ครบ5หมู่สำคัญที่สุดครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ